สวัสดีครับ สวัสดี ยามค่ำยามแลงครับผม อยู่ในคอกควายครับ มากันเช่นเคยครับผม ทางช่องเลือดบ้านนอกครับ ช่วงนี้อากาศมันจะหนาวตอนเจ้าๆครับ ก็เลยปูเพียง ควายน้อยครับ ใครที่มีงัวมีควายน้อยเกิดใหม่ก็เอาเพียงปูให้มันครับ มันจะได้อุ่นๆ <laughs> เออ ฝึกใจประสาทสัมผัสครับ ดม นี่เริ่ม เริ่มหัดกินฟาง กินเพียงแห้ง เคี้ยวเล่นครับ ยังมาถึงกับกินจ้ะ ฮัดแล้วครับ ฮัดกินแล้ว เออ ตัวนี้น่าจะ น่าจะเริ่มกินเร็วกว่าคาราบาวครับ นี่ เริ่มฮัดกินฟางแห้ง กินเพียงแห้งแล้ว นั่น เกิดได้สองสามวันอยู่ แข็งแรงดีครับ อาบน้ำทุกวัน สะดือก็แห้งดีบ่มีปัญหา นี่เริ่มกินเพียงแห้งได้แล้วนี่ เออ ถ้ากินหญ้ากินเพียงเร็วก็จะแข็งแรงเร็วครับ ปั่นได้ออกไปเดิน ไปแม่มัน อันนี้ก็แยกเอาควายตัวใหญ่ๆออกไปครับ เดี๋ยววันสองวันนี้จะแปลงคอกก่อน คอกขังควายน้อยก่อน แล้วก็ย้ายควายตัวใหญ่เข้ามาครับ เพราะว่าจะได้สุมไฟ ไล่ยุงไล่แมง ตอนที่อยู่ทางในคอกใหญ่นี่ครับ น้ำย่างให้มันคุ้นชินกันครับ แล้วแยกมันเหมือนนี่มันมาปะกันนี่ เดี๋ยวมันจะฟึดฟัดฟึดฟัดใส่กัน คาราบาว นี่มากลัวเจือกครับ กันเจือกไว้ลอก นี่เข้ามากินหญ้าเฉย เพียงมาสนใจนะ ขอหญ้าไว้ก่อน <laughs> แต่งดังมาแล้วครับ แหงนักขนาดครับ ถ้าบดแตงดังนี่ใหญ่มานี่ <laughs> ควบคุมยากครับ ควายมันจะตัวใหญ่ติ๊กๆเนาะ นี่ขนาดขวบปลาย สักสี่ห้าขวบนี่เริ่มจะใหญ่ตึกแล้วครับ ควายปู้ ตอนนี้ความสูงมันนี่ใกล้เคียงกับถุงท้องแล้ว ตอนแรงๆมาเดียวบ่ค่อยจะหนาวตอนใดแล้วครับ อากาศกำลังดีๆ ประมาณสามสี่สามห้าองศา บ่ถึงกับหนาวครับ บรรยากาศดีๆครับ ตอนแลง ส่วนงัวนี่เข้าคอกกันหมดแล้วครับ แผลที่ทำเขาปุยฝ้ายไปนี่ก็แห้งดีอยู่ครับ เดี๋ยว ถ้าปล่อยงัวออกจากคอกเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูครับ ปุยฝ้าย น้องชาโลเล่นั่นแหละครับ แม่มันก็จะโดนกักไว้ในคอกครับ แล้วก็จะปล่อยลงน้ำ เตือสัก ตอนประมาณบ่ายๆครับ เจ้าก็จะตักน้ำให้เอา แล้วก็ปล่อยหมูตัวใหญ่ออกไป ซอกกินครับ เดี๋ยวรอลูกมันแข็งแรงกันน้อยก่อน นี่ก็แข็งแรงครับ วิดวิดเต้นเต้นละ แข็งแรงกว่าวันแรกๆละ นั่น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  มันจะยำลูกมันครับ เป็นคุณแม่มือใหม่ครับต้องคอยประคบประหงมดีๆครับผม บ่ว่างัวบ่ว่าควายครับ รอให้มันคุ้นชินกันก่อน แม่มันกินเพียงอย่างเดียว นี่ผมเอาเพียงว่าปูให้มันนอนนะปูให้ลูกมันนอนครับ ดึกๆมาอากาศมันก็เย็นอยู่ มันจะกินเพียง มันก็ยังไม่ยอมนอนแล้วนะ ยาแพงโกล่าพอได้ กินน้ำไปก็ งามขึ้นมาแล้วครับ เริ่ม มีใบปุสุนบุญขึ้นมาละ สักเดือนครับน่าจะตัดได้ละ เป็ดยังอยู่กลางตรงอยู่ เดินตัวคณะเป็นเส้นมั้งครับ เจ้าของเข้าครับเจ้าของนา <laughs> คอยกินหอยเชอรี่ กินหญ้าครับกลางตรง ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำเข้าใน แปลงหญ้าหมดแล้วครับ สามล็อกนะ เดี๋ยวสักวันสองวันก็จะค้างน้ำออกครับ พอเราค้างน้ำออกปุ๊บหญ้าก็จะ ยาวไวขึ้นครับ เพราะว่าดินมันชื้นอยู่ นี่กองโดนน้ำครับ เริ่มใหญ่เริ่มยาวกันละ ตอนโดนน้ำนี่ดินมันแห้งครับ มันจะตายเลย โดนน้ำก็เขียวขจีขึ้นมา หญ้าแพงโกลาหน้าแรกนี่จะ งามดีครับ ยาวดีอยู่ เพราะว่าหนึ่งก็คือห่านครับห่านไม่ได้ออกมา กักไว้ เพราะว่าถ้าปล่อยออกมานี่มันจะกินเข้าครับ ก็เลยกักไว้ก่อน หญ้าแพงโกลาก็เลยจะได้ยาวครับ ดีบดีกลางวาสานี่ก็จะ ลดนาแหมสักให้สองให้ครับ เอาปลูกหญ้าแพงโกลา ถ้าจะเอาก็เป็นล็อกพุ่นนะครับ ล็อกติดกับ บ่อป่าหั่น ต้องลด ลดนาลงครับ แล้วก็เน้นปลูกหญ้าให้งัวให้ควายเอา ราคาข้าวมัน มีขึ้นมีลงครับ แล้วก็แหมยางมันขึ้นน้อยลงน้อยครับ แต่งัวมันงัวควายมันเหมือนกัน ราคามีขึ้นมีลงจริง แต่ถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้นนักครับ ลงอาจจะลงนักอยู่ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นครับ งัวของควาย จิ้นงัวที่เป็น จีนที่ชำแหละแล้วนี่ บ้านผมเขานี่ สามร้อยปลายครับ สามร้อยห้าสิบหกสิบปุ่นน่ะ จิ้นงัวจิ้นควาย ซื้อจิ้นมาลาบมาซ่ากำนี่ปอ โลสามร้อยปลายครับ แต่ที่อื่นราคาจะบ่เท่ากันนะ อาจจะมีถูกกว่าครับ แต่ที่บ้านผมนี่การเลี้ยงงัวมันน้อยครับ อย่างหมู่บ้านผมนี่มัน มีแต่ผมเจ้าเดียวเว้ย ความต้องการการบริโภคมันก็หนักขึ้น แต่ การเลี้ยง มันน้อยลงครับ มันก็ ทำให้ราคามันสูงขึ้น แต่ตอนนี้ที่ราคามันสูงๆเพราะว่า มันน่าจะเป็นเรื่องของการ ขุนครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันขุนทั้งวัวทั้งควายเนาะ แล้วก็อย่างก็คือ มีคนอยากเลี้ยงวัวนักขึ้นครับ เป็นมือใหม่อยากเลี้ยงวัว เลี้ยงควายกัน ทำให้ความต้องการมันนักขึ้น แต่ วัวควาย ที่คนที่จะขายก็มีน้อยลง ตัวงามๆมีน้อยลงครับ อุปสงค์มันนักขึ้นครับ แต่อุปทานมันน้อย ราคามันก็เลยสูง ใครที่มีทุนก็ ซื้อเลี้ยงครับ มือใหม่ก็ หัดเลี้ยง หัดเลี้ยงไปด้วยกันก็ได้ครับ มีข้อสงสัยมีปัญหาอย่างก็ถามกันไปถามกันมาครับ ปรึกษากันได้ ผมก็เคยเป็นมือใหม่อยู่ครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ <laughs> เดือนพอออกแล้วครับเนาะ <laughs> ฟังเสียงกบเสียงเขียดครับ กลางตรงกลางนา บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ตอนนี้เริ่มจะมีหมอกควันแล้วนะ พอฝั่งปูนครับ จะออกมนมนมองมองแล้ว แต่ก็เทียบกับปีแล้วนี่ยังยังห่างกับปีแล้วอยู่ ปีนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าปีนี้มันมีฝนตกเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาหรือมีข้อสงสัย อันหยัง ถ้าผมรู้ผมก็จะหาคำตอบมาให้ครับ แต่บางคำถามอาจจะจ้าหน่อยครับ เพราะว่า ช่วงนี้งานมันหนักมันหลายครับ มันก็พอเหมือนจะบ่มีงานนะ แต่ถ้า เอาได้ยะแล้วมันจะต่อกันไปเรื่อยๆครับ นี่ก็มันผูกคิดว่าจะแปลงคอกครับ แปลงคอก ขังควายน้อยกับแม่มันไว้ แล้วก็จะเอาควายสามตัวนั้นเข้ามา ควายใหญ่สามตัวเข้ามาอยู่ด้วยกันให้มันคุ้นเคยกันครับ ถ้าซ้อหาการนี่มันมีตลอดครับ ถึงมันจะเป็นหน้าแล้ง คนอื่นอาจจะมีการครับ แต่ผมนี่การนักครับ การนักตลอด นี่ก็บ่มีเวลาซับเก๊ากล้วยให้งัวเลย จริงๆต้องเสริมนะครับ ต้องเสริมเก๊ากล้วยละ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอย่างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับ สงสัยเรื่องไหน ดูคลิปไหนแล้วสงสัย หรือมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอย่างก็คอมเมนต์มาเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ